สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีตอนเย็น
สวัสดีช่างเที่ยว
สวัสดีช่างเที่ยว <laughs> ทริปเร่งด่วนอีกแล้วครับ อากาศเย็นๆ จะไปรับอากาศเย็นๆที่ไหนดีก็เอาใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ บางพระเมาเท่น ไม่รู้ว่า สถานที่เป็นยังไงนี่ก็มืดแล้ว แวะซื้อเสบียงที่ปั๊มปตท ครับของอาบางพระครับ เดี๋ยวบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ จากงานเข้าเล็กน้อยครับ ไข่ไม่มีเซเว่นในปั๊มไข่ไม่มี วนกลับมาซื้อบิ๊กซี <laughs> สนุกสนานโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน ที่สถานที่เลยครับ
กินมื้อเย็น
ทานมื้อเย็นกันครับ
สวัสดีค่ะ ช่างเที่ยว โอ้เราไม่ได้ถ่ายทำตั้งแต่เริ่มเนาะเรา
มันมาเย็น
มาเย็น วันนี้ช่างเที่ยวเราพามากันที่ ไหนคะป๊า
บาง
<chuckles>
บางพระเมาเท่น
บางพระเมาเทน
อืม
อ่าอยู่ไม่ไกล แต่เราออกมาเย็นเนาะเพราะเราช่วงนี้มันหน้าหนาวด้วยเนาะ
อืม ใช่อากาศดีมาก
ใช่ พระอาทิตย์ตกแป๊บเดียวแบบมืดเลย
มืด
เราปิดร้านมาเสร็จปุ๊บใช่ห้าโมง
ห้าโมง ห้าโมงครึ่งหกโมงนี่มืดแล้ว
แวะซื้อของกันนิดหน่อยแล้วก็รีบมาเลย แต่ที่เนี่ยคือถ้าใครสะดวกนะ ของกินเขามีเลยนะหมูกระทะชุดละสามร้อยบาท อร่อยมาก
เต็นท์คิดถูกมากหลังละร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบค่ะ เมื่อกี้มัวมัวแต่กางเต็นท์กันอยู่เนาะกว่าจะเสร็จ ไฟ
น้ำน้ำไฟหมดน้ำแห้งพี่เขามาเติมให้
ไฟหมดน้ำแห้ง พี่เขามาเติมให้ใจดีเติมให้
<laughs>
หิวข้าวกินข้าวกัน
โอเค
หมูกระทะ
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปทัวร์รอบๆเนาะวันนี้ก็คือรีวิวไม่ทันแล้วอะ่ะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตันจะพาไปดูรอบๆแล้วกันเนาะแต่ที่รีวิวให้ดูเลยวันนี้ก็คือหมูกระทะอร่อย <laughs> มากันแบบไม่ตั้งตัวปุบปับมากันเลยแม่น้อยนอนดู
อร่อย อืม
การ์ตูนไม่มีเพื่อน
อยู่ในเต็นท์
วันนี้ฉายเดี่ยวบ้านช่างเที่ยวฉายเดี่ยว
<laughs> จะมีคนงอนไหมนะ
ก็โทรถามหมดแล้วอะค่ะ แต่พอดีเขาบอกว่าว่าง เออ เราก็เลยไม่รู้จะไปไหน
เออแต่คนก็เต็มนะคน
ใช่ก็แน่นอยู่เหมือนกันค่ะ
คนเยอะอยู่ แต่ก็ห่างกันอยู่ครับ
เพราะมีอยู่สองสามลานนะคะ
อืม
ที่กางเต็นท์
ลานดีครับหญ้านุ่มดี
ตรงนี้น่าจะเป็นลานใหม่ค่ะเดี๋ยวตอนเช้าเจอกันนะคะ
อ่ากินอ่ะ
กิ้งกิ้งมัมมัม
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับลมแรงมาก <laughs> หนาวไหมเออ
หนาว
หนาว
<laughs> มันยี่สิบเอ็ดองศานะ แต่มันมันหนาวลมอ่ะ ลมแรงมาก
อืมลมแรงทั้งคืนเลยครับ
ดูหัวตันเนี่ย
<laughs> หัวกระเซิง
หัวกัน เอาไม่อยู่ โอ้โหเมื่อคืน
โอ้ลมแรงได้ใจ
ใช่ สุดๆเลย
เดี๋ยว มา
หาอะไรอุ่นๆกินตอนเชา
อืมหาอะไรอุ่นๆกินต้อนเช้า
เดี๋ยวเตรียมกับข้าวให้ตัวเล็ก
อืมมีอาหาร
แค่ขนมปังอะค่ะขนมปังไส้กรอกนิดๆหน่อยๆค่ะไม่ได้ทำอะไรเยอะวันนี้มาครอบครัวเดียว
อืมขนมปังพอเนอะ กาแฟขนมปังตอนเช้าครอบครัวเดียว
มาค่ะลูกค่ะ
อะไรลูก
ลูกจะออกเอาลูกออก
อ่าเดี๋ยวโอเคโอเคลูก
ขังลูกไว้เหรอ
นี่เจ็ดโมงครึ่งละ อากาศก็ยังเย็นสบายครับ ลมแรง แดดออกแล้ว บรรยากาศโดยรวมก็โอเคนะ อยู่บนหลุมอากาศ <laughs> รอบล้อมไปด้วยขุนเขา เย็นสบาย กลางคืนนอนลุ้นทั้งคืนเลย เสียงลมพุบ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  คิดว่าไฟชิดจะปลิวซะแล้ว ตอนเช้ามาก็ยังไม่หยุดเลยลม ดูแล้วน่าจะน่าจะมีลมทั้งปีอะตรงเนี้ยมันเป็นร่อง เป็นร่องลม ที่เจ้าของสถานที่แกบอกมา โดยรวมๆก็ โอเคครับ มาพักผ่อน แต่สำหรับผมมันก็ใกล้ๆบ้าน
ตรงนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไร
สำหรับท่านที่ยังไม่มี เคยมาก็
อ้าวจะน้องเราเห็นแทง
เดี๋ยวผมจะเก็บ บรรยากาศรอบๆให้ดู
ทำแทงนี้
แต่ห้องน้ำจะนิดจะน้อยจะ น้อยไปนิดนึงสองแค่ห้อง สุขาห้องหนึ่งห้องอาบห้องหนึ่ง สำหรับที่มาเยอะๆก็อาจจะต้องรอคิวกันนิดนึง
หนึ่ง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 
ต่อไม่ลมแรงต่อไม่ได้ ลมแรง
ทั้งหมดแล้ว
ของเราเองก็ต้องใช้สมอยาวเลยสมอสั้นเอาไม่อยู่ แม่บ้านแม่บ้านของลูกชาย
ง่ายๆไม่ได้หุงข้าวไม่ได้อะไรกันเลย น้อยกินไข่กระทะค่ะ
กินอาหารฝรั่ง
<coughs> ง่ายๆกันเนาะขนมปังวันนี้
แดดออกแล้วยังเย็นอยู่เลย
แต่เราก็เก็บเต็นท์เพราะว่าเราตั้งทิศผิด นิดนึงเนาะ ถึงทางนู้นแต่เราหันหน้าไฟที่มาทางนี้ ฝั่งนู้นเขายังร่มอยู่
ทำไมนะหน่อย
ครับหันมาถ่ายน้อยๆหน่อย
ตอนจะทักทางแถว
เห็นเอ๊ะ เอ๊ะ
ตอนนี้ก็มาเลี้ยงเราแล้วก็แซนด์วิชแล้วก็พายไมโครเวฟแล้วก็มีก็ขนมปังแล้วก็มานี้แล้วก็พายเละ
โอ้
ตอนนี้แล้วก็
อร่อยไหมอร่อยไหมครับ
อร่อยครับตอนนี้มันดูห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำมันสวยแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ห้องน้ำ
ก็
ห้องน้ำสวย
ด้วย
ห้องน้ำมันสนุกก็ห้องน้ำเป็นข้างในห้องแล้วก็มีไม้
มีต้นไม
มีต้น้ไม้ด้วย
มีไม้ใช่แล้วแล้วก็แล้วก็มีแล้วก็ห้องน้ำก็เป็นข้างในแล้วก็เป็นไม้แล้วก็วันนี้
คร
แขนโดนัอะไรอ่ะ
บ
เออฉันจะลองกินข้าววันนี้แล้วก็มันจะลองกินข้าวรู้
<laughs> มันแน่น
ฟังรู้เรื่องไหมครับเนี่ย
แน่นจมูกน้อยแน่นจมูก
ฟังรู้เรื่องกันไหมครับเนี่ย
น้ำมูกไหล
โอ้
เอออุ่นสบายเลยแดดออกแล้ว
นุ่ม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 
เบาๆคิดเบาๆครับลูก
อืมเอาลมก็มาเอา
พ่อสู้
อืม ชั่วปิวเหรอ
ไหนนะหันหน้ามาให้กินยำยำยำ
โชว์กล้องหน่อยสิ ให้น้อย ให้น้อยครับหันมาโชว์กล้องหน่อยสิครับ หันมายื่นให้กล้องดูหน่อย
ไหนนะกินอะไรเนี่ยเอาให้กล้องดูชิ
อ่าอ่ายื่นเข้ามาใกล้
เอาแซนด์วิชมาให้กล้องดูชิ
ๆเออ <laughs>
อร่อยไหม อร่อยไหม มาทำอร่อยไหม
ฮอทดอก
ฟังเสียงลมครับนู่น อ้าว เก็บของกันเรียบร้อยแล้วครับ นั่งเศร้าเลย เมื่อคืนนอนไม่หลับ
ไม่ได้นอนเลยไม่ใช่นอนไม่หลับแบบไม่ได้นอนเลย
อย่างที่บอกครับ ลมมันแรงมาก
แต่น้อยก็เจ็บปากร้องตื่นทั้งคืน
อืม เปิดถึงคืน
ใช่ไม่ได้นอน
ตรงนี้ก็มีรถไอ้
เพราะวิบากอะนะ
วิบากเออเขาขับ
ใช่มันมีทาง
ตอนเช้ามีจักรยานมาปั่น ทักทายกัน
เสียงดังแต่เช้า
ซีฮัลโหลกัน <laughs> เสียงดังกันแต่เช้า
เป็นแหล่ง adventure เนาะ
อืม
มี มอไซค์มีจักรยาน เส้นทางธรรมชาติเนาะ
ก็ โอเคเลยเนาะ ก็สำหรับมุมพักผ่อนเล็กๆ ก็ไม่ได้กว้างมากครับ ก็รองรับเต็นท์ได้อยู่ประมาณสักกี่หลังเนี่ย
เป็นหลายสิบอยู่
อืม
เฉพาะแต่ละลานอะลานนู้นก็น่าจะประมาณสักสิบยี่สิบ
มันมีอยู่ประมาณ ที่เป็นลานหญ้าก็อยู่ประมาณสามลานครับ จะมีห้องพักอยู่ ที่เป็นกระต๊อบอยู่สองห้อง
เป็นห้องไม้ไผ่
เป็นห้องไม้ไผ่ แต่อย่างที่บอกแล้วครับ ห้องน้ำมันมีแค่สองห้อง เป็นห้องอาบห้องนึง แล้วก็ห้องสุขาห้องนึง สำหรับอากาศอย่างนี้ก็เพียงพออยู่ครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้อาบน้ำ
กลับไปอาบบ้านเรา
<laughs> อย่างผมใกล้ๆผมก็กลับไปอาบที่บ้าน คนอื่นก็ที่เขาไปเที่ยวต่อเขาก็อาบน้ำออกไปกัน ก็เก็บกันออกไปเยอะแล้วครับ จะหมดแล้ว เหลือผมนั่งพักก่อน
เหลือยังเหลือซุ้มนู้นอยู่ค่ะ
เออ ยังเหลืออยู่สองสองซุ้ม
สองสองกลุ่มตรงนู้น
สอง เหลืออยู่สองกลุ่ม
แดดมันเริ่มมาแล้วอ่ะ ถามว่ามันมันมีลมเย็นไหมมันมีลมเย็นนะ แต่แดดมันมาแล้วมาเราก็ไม่ไหวเนาะ
อืม ใช่ ลม ลมก็เย็นตลอดแล้ว
อันนี้เราก็ได้ร่มมะม่วงน้อยๆนั่งอยู่
อืม
เก็บของขึ้นรถเตรียมหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ตรงเนี้ยนิดหน่อย เดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยว ไปหาข้าวกลางวันกินกัน เพราะเราไม่ได้กินข้าวเช้าเรากินแบบเบรคฟาสต์ไปนิดเดียว
เออลืมบอกไปแกที่นี่ก็
ตอนเช้ามีข้าวต้มให้ด้วยอ่ะ
เลี้ยงข้าวต้มนะเออ
น่ารักเดียวเดินมาบอกเลย
ดีนะครับน่ารักครับ เดินมาให้
พี่ไปกินข้าวต้มครับ
มีข้าวต้มให้ทานกัน
น่ารักน่ารักมาก
น่ารักครับ
เจ้าของน่ารักมาก
ก็เมื่อคืนก็แค
ดูแลดี
่ สั่งหมูกระทะ ก็ชุดหนึ่งก็สามร้อยบาท แล้วก็ค่าเต็นท์
ค่าที่พักค่ากลางหลังละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่าที่พัก ค่ากลาง เออ ก็รวมสี่ร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
ได้อิ่ม ได้หนึ่งอิ่ม
ทริปนี้ใช่คือความจริงคือเราไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะถ้าคนไม่ดื่ม
<laughs> เออ
ถ้าไม่ใช่สายแอลนะ เออเราแบบน้ำเปล่าอ่ะ น้ำเปล่าก็อยู่แล้วเนาะมี
สายแอลก็มีครับแกมีแกมี
หมูกระทะชุดหนึ่ง
แกมีไออ่า พวกเบียร์ พวกเหล้าจำหน่ายอยู่เนาะ
ใช่ เล็กๆน้อยๆนิดค่ะ
เล็กๆน้อยๆอืม
มีขนมมีมาม่าอย่างเงี้ยค่ะ อ่า มีขายอยู่ มีน้ำร้อนมีอะไรเงี้ยให้ค่ะ ก็สบาย ถ้ากินหมูกระทะกลางคืน เช้ามากินข้าวต้มที่นี่เลย จบเลย <laughs> สบายเลย
อืมจบเลย <laughs>
สี่ร้อยห้าสิบ ถามว่าสามคนพ่อแม่ลูกนี่คือได้เที่ยว
ได้เที่ยวได้กิน
อ่า ใช่ ได้เที่ยวได้กิน สี่ร้อยห้าสิบ มันค่าน้ำมันไม่ต้องไปคิดแล้วนะ <laughs> นิดๆใกล้บ้านนะพาลูกออกมานอนนอกบ้านเนาะ
ใช่ ค่าน้ำมันไม่ต้องคิดครับ ไปเที่ยวไหนนี่ไม่ต้องคิดเลยค่าค่าน้ำมันครับ เป็นมันเป็นค่าเดินทางอยู่แล้ว <laughs> ถ้ามาแคมปิ้งอย่างนี้ก็ประหยัดหน่อยครับ เรื่องของกิน เพราะเตรียมมาหมดแค่ไหนก็หมดแค่นั้น
ทริปนี้หมด อ่า ค่าหมูกระทะ สามร้อย ค่าที่พัก ร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ห้าสิบ แล้วก็มีซื้อน้ำ น้ำแข็งเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีขนมปังกับ อันนี้เนาะให้ลูกเนาะนิดๆหน่อยๆ ก็ประมาณร้อยสองร้อยแค่นั้นเอง
อืม
ได้หนึ่งวันได้บรรยากาศ
ในบรรยากาศ
ใช่
ก็ฝากแทนพี่ๆเขาด้วยครับ พี่เจ้าของน่ารัก อ่า
ขอบคุณมากเลยดูแลดูแลดี
เออขอบคุณ ครับดูแลดี ดูแลดีมาก
<laughs> เมื่อคืนน่ะ เรามามืดใช่ไหม แล้วเราแบบกางเต็นท์กันนานน่ะเนาะ แล้วแบบเอาลูกมาด้วยกว่าจะนู่นนี่นั่นเสร็จนะ เราสั่งหมูกระทะไปก่อน แล้วพี่เขาเอามาให้เร็ว เรายังเรายังกางเต็นท์ไม่เสร็จเลยอ่ะ ไอ้ไฟอ่ะมันมอดอ่ะกับน้ำซุปอ่ะแห้งเลยเราเราก็เดินไปขอพี่ก็บอกว่าเติมได้ตลอดเลย
น้ำซุปแห้ง
แล้วเราลืมลืมอันนี้ลืมยากันยุง
อืม
พี่ก็บอกไม่เป็นไรเขาเห็นตัวเล็กมาเห็นนายน้อยมา พี่ก็ไปเอายากันยุงมาจุดให้ด้วย
<laughs>
<laughs> น่ารักค่ะ
มีไฟต่อพ่วงไม่ไม่ไกลมาก
ไฟไฟหลายจุดค่ะสบาย
เออ มีไฟหลายจุด ไฟน้ำห้องน้ำสะดวก
สัญญาณโทรศัพท์ได้ทุกเครือข่ายค่ะ
สัญญาณโทรศัพท์ได้ทุกเครือข่ายครับ โอเคเลย รู้สึกจะมีรถสาย adventure จะมีรถวิบากให้ขับด้วยนั่นน่ะ <laughs> เออ
ใช่ค่ะ ไปขับขึ้นเขาไปอะไรได้ ไปชมวิว
เห็นจอดเรียงๆอยู่
แต่ไม่รู้แต่เรายังไม่ได้ถามราคาเนาะว่าเท่าไหร่
เออ แต่ก็ต้องมีประสบการณ์ครับ ถ้าไม่มีประสบการณ์ก็เดี๋ยวไปคว่ำ
เมื่อคืนอ่ะ เมื่อคืนขนาดสายสายแอลอ่ะเขาว่ากันแข็งๆยังนั่งสู้ลมกันไม่ไหวอ่ะยังต้องมูฟไปอ่ะนั่งอยู่ข้างนอกไม่ได้กัน
ลมแรงอากาศเย็น ตอนเที่ยงคืนน่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาที่ดูจาก
ตอนที่เราเข้านอนอ่ะยี่ยี่สิบสองแล้วอ่ะ
อ่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
แล้วก็เมื่อตอนตีสามตื่นมามันยี่สิบเอ็ดองศา
ก็ส่วนใหญ่เขาจะมากันเป็นกลุ่มนะครับ มาปาร์ตี้ก็จะมีเสียงนิดหน่อยก็ไม่ได้ถือว่าดังมาก เพราะ
ก็สี่ทุ่มค่ะ
เออ ก็เที่ยงคืนมั้งเที่ยงคืนก็เงียบๆลง
สี่ทุ่มก็เริ่ม safe ลง
เต็นท์ข้างๆแกก็น่ารักครับ พอเห็นเราเข้าเต็นท์นอน แกก็ปิดไฟนั่งกินกัน คุยกันปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บนิดนึง แกก็เข้านอน <laughs> น่ารักครับ น่ารัก โอเค
ไป
สำหรับทริปนี้
กลับบ้านกัน
ครับผม
จะมาเที่ยวอีก
เออ
จะไปเอาน้อยๆน้อยๆจะไปเที่ยวอ
เออ น้อยๆจะไปเที่ยวีต่ออีกก็บอก
ก ค่ะ
ยังไงก็ฝากช่างเที่ยวไว้ด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวใหม่ กลับแล
กลับแล้ว
้ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย